สวัสดีครับผม สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ G P Channel ครับ วันนี้พาพี่น้องมา เบิ้งครับ เอามันมาขายครับวันนี้ อยู่ลานมันนะครับ อเจริญสุขพืชผลจำกัดนะครับ นี่เบิ้งบรรยากาศลานมันครับ มันแห้งครับพี่น้อง ตอนนี้กิโลกรัมละสามบาทนะครับ นะ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง นะครับ เอา มันลงนะครับโอ้ยต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนกำลังเป็นหมากเลยครับ โอ้นี่ครับ ต้นทุเรียนกำลังเป็นหมากเลย อันนี้เป็นลานมันครับลานมันเพิ่นเฮ็ดมันแห้งขายนะครับเพิ่นสี เป็นมันแห้งนะครับ อันนี้คือลานมันนะครับพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศที่เฮาเอามันนะครับ ลงมาขายนะครับวันนี้ นะครับ เอามันลงมาขายหรือลานมัน สดสดร้อนๆเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ อ่ากิโลละสามบาทนะครับ พี่น้องครับอยู่อำเภอเขมราฐนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับรถตักรถ อันนี้ออกไปแล้วครับ นี่รถส่วนออกไปแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศสดๆอยู่อยู่ไฮครับวันนี้ อยู่ลานมันนะครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้คือ เพิ่นได้สี สีแล้วก็ให้เป็นมันแห้งนะครับ ครับสีแล้วก็ให้เป็นมันแห้งอู้ แบบหลายเลยครับพี่น้องครับนะอันนี้คือเป็นมันแบบบ้านเฮาเลยนะครับ นี่พาไปเบิ่งครับ เป็นเอาตักแล้วก็สีแล้วก็ฝักไปขายนะครับ ลานมันนะครับ สดๆเลยนะครับ โอ้หลายๆนี่เจ้าของร้านเพิ่นครับ ของร้านเพิ่น ตักขึ้นนะครับ นี่เปิด มันแบบหลายเลยครับนี่ แบบใหญ่แบบหลายครับนี่ ทึ่งมันแห้งทึ่ง โอ้
โอ้แน่นเถอะ
แน่นคัก
จริงเลย
<laughs> บ่แม่นสิได้จกออกซะก่อนบ่ โอ้ยครับไปเบิ่งไปเบิ่ง
ว่าเพิ่นแล้วบ่ว่า
<laughs> ครับ โอ้ อันนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับ นี่ครับ เบิ่งเพิ่นจกออกครับนี่ โอ้ กินบรรยากาศกินดีแฮะครับ ไปเบิ่งเพิ่นจกครับ จก จกมันครับ นี่ ใส่รถมาคือกันครับ โอ้ จกง่ายๆเลยครับนี่ โอ้ ของเพิ่นกับหัวใหญ่คือกันครับ นี่ รถ เอารถตักเอานะครับ อ่า ตีโซ กำลังมาหลายคือกันครับ นี่ โอ้ โอ้ ดีขั้นนี้ขั้นหนึ่งครับนี่ <coughs> ควรนะครับ ทุกมือนี่สมัยใหม่ครับ สมัยใหม่ สมัย อันนี้ จกออกเอา ตะกี้นั้นใส่คนครับ คู่มือนี้ ต้องใส่รถครับ อ่า นี่ ควรออกเลยครับ ยาวๆ นี่ครับ โอ้ สุดยอดดีครับคุณหัวมันแต่ละหัว พี่น้อง เต็มสตรีมนะครับ บรรยากาศสดๆ โอ้ เออ คักคักครับนี่ ตอนนี้กิโลละ กิโลละสามบาทครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ กิโลละสามบาท นี่ แล้วควัดออกนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือ ขั้นหนึ่งครับ ไปอีกขั้นหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวไปขั้นขั้นหนึ่งครับ ต้องออกง่ายๆเลยครับ ตัวนี้เป็นรถ รถไถพ่วงนะครับ รถไถพ่วง นี่ก็ยันมาให้กันครับ สงสัยมาคำ <laughs> สงสัยมาคำครับดิ เบิ่งบรรยากาศเนี่ย จกออกคือกันครับนี่ นี่ครับโอ้มันเปิดบ่ได้ครับ <laughs> มันแน่นหลายครับพี่น้อง แน่นหลายเปิดบ่ได้ <coughs> นี่ มันมันเท่าครับ พี่น้อง หัวใหญ่เลยครับนี่ โอ้ยมีแต่หัวครับ <laughs> ครับเจ้าของร้านเป็น หักเบิ่งครับมันแน่นส่ำใดครับ เอาใส่โฟที่ครับพี่น้อง นี่เอ้ยคัก นี่ก็แน่นขึ้นครับ แน่นหนาเหือน
เดินดอกมา ไปลงแป้งเลยสองสามสองสาม
<laughs>
เดี๋ยวระเบิดที่เดียว มันหลายเดียวออกไปเยอะ ลงไปตายลงแป้ง ผ่านเหรอ ลบ ลบหมื่นหนึ่งแล้วไปลบไปขาดหมื่น กว่า
อุ้ยครับหัวมันเฮาบ่ธรรมดาเลยใหญ่แฮง อ๋อเบิ่งดิครับ โอ้นะครับ แตกต่างจากของเขาเจ้า อันนี้คือของเฮาครับ
ไปรวมมันเปล่าคน ไปปงไหนเดียวก็ไปเดียวก็แปดไป
แปดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือน พอแล้วไอ้ข้าคือต้องหา
บรรยากาศสดๆครับเอารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับสำหรับอ่าอยู่ อ่าร้านมันนะครับร้านมันที่เพิ่นรับซื้อนะครับแถวแถวบ้านนะครับอันนี้คือเฮาขายในมันสดนะครับมันสดนะครับกิโลละสามบาทนะครับตอนนี้นะครับ จะ เป็นร้านมันอยู่แถวบ้านนะครับเป็นมันสดนะครับแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดมันแห้งนะครับอันนี้ขายนำนะครับ อันนี้คือเป็นรถของเฮาที่เอามานะครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นรถของเฮา ที่เอามานะครับเอามาจำหน่ายเอามาขายนะครับนี่คือหัวมันสดนะครับหัวจะเป็นใหญ่ๆ นะครับอันนี้คือเป็นมันเพิ่น มันสดที่เพิ่นเอามาครับ อันนี้คือเป็นมันของเฮา ครับ นี่ <coughs> กวดออกเลยครับแบบสดๆเลย นะครับเอาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ยันมาครับนี่รถ ไถยันมานะครับ เย้ นี่ครับเอานะครับฝากพี่น้อง นะครับไว้น้ำไว้น้ำเงินแล้วกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตาม นะครับในการเฮ็ด YouTube ก็คลิปต่อไปนั่นเองแล้วกันครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ